คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาสนับสนุนหรือชักชวนให้ใช้เงินจริงในการเล่นเกม เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Legend หกสิบเอ็ด ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ไอ ดี โคนี่โซดาตัวร้ายของKORNSUS ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกัน ก็คือในวันนี้ผมเนี่ยนะจะมาทำการตามหา Ranger ตัวเทพ แล้วก็เกียร์เทพมาเสริมแกร่งให้กับ ไอ ดี ของผมก็คือในตอนนี้เนี่ยวงการเกม LINE Rangers ได้ทำการอัปเดต Ranger เข้ามาใหม่นะ สาม ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของ Ranger แต่ละตัวเลยละกันนะ Ranger ตัวแรกเป็นม้าลมกรดนะ Ranger ตัวนี้เนี่ยเป็น Ranger ธาตุมืดตัวกันบินตัวใหม่ของวงการเกม LINE Rangers ในยุคที่ Ranger ตัวบินธาตุแสงมันเฟื่องฟูขนาดนี้อ่ะขนาดผมเองยังต้องใช้ตัวบินในการไต่ขึ้นไปชิง top หนึ่งของโลกอ่ะแต่ว่า Ranger ตัวนี้ได้ถูกกำเนิดขึ้นมาแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันว่า meta เนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปไหมนะ ความสามารถแรกของ Ranger ตัวนี้ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สาม วินะ พร้อมกับลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังสร้างความเสียหายถึง สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่โจมตีเฉพาะ unit บินนะ ใช่แล้วครับเพื่อน Ranger ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกันบินสายความว่องไว และอาจจะเป็นตัวกันบินที่เก่งที่สุดในอนาคตของเกม LINE Rangers นะ ความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้เป็นการเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการโจมตีติด critical อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถเพิ่มระยะโจมตีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือจะทำให้ Ranger ของเราเนี่ยโจมตีไกลขึ้น แล้วก็ใช้ skill ติดง่ายมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้เนี่ยยังติด buff critical ทั้งทีมอ่ะ แล้วมันจะไป combo กับ Ranger ตัวกับปะในช่วงนี้ ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นลีกสูงเนี่ยน่าจะรู้มือกับ Ranger ตัวนี้ค่อนข้างดีมาก แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมันเป็นความสามารถบ้าระห่ำนะ ร่างกายเนี่ยมันจะขยายขึ้น และความบ้าระห่ำเนี่ยจะแสดงผลต่อเมื่อ เอช พี ของ Ranger เนี่ยเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิด เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม จะไม่ได้รับผลลัพธ์ของสถานะผิดปกติเลย เป็นระยะเวลา สาม วินาที คือ Ranger ตัวเนี้ยมันมันจะไม่โดน buff อะไรเลยเว้ยเพื่อน มันจะไม่โดนฝั่งตรงข้ามใบ้ จะไม่โดนอะไรแบบนี้นะ เท่าที่ผมได้เข้าใจไม่ผิด แล้วนอกจากนี้เนี่ย เอช พี ของ unit นี้หรือว่า Ranger ตัวนี้เนี่ย จะไม่มีทางต่ำกว่าหนึ่ง เอาง่ายก็คือยังไม่ตายอ่ะเพื่อน เป็นระยะเวลา สาม วิ เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ โอ้พระเจ้า คือถ้าเกิดมันเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วมันกันบิน ไม่มีตัวบินตัวไหนที่รอดอ่ะ คือ damage เพิ่มมา พันเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันแรงมากนะ และนอกจากนี้เนี่ยความเร็วในการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะไม่กระเด็นไปด้านหลังหรือว่าชะงักเป็นระยะเวลา สิบ วิ โอ้โห คือมันไม่โดนซีซีเลยว่ะเพื่อน อย่างจี๊ดอ่ะ คือความสามารถบ้าระห่ำเนี่ยจะแสดงผลเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ โอ้โห จี๊ดว่ะ ผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวกันบิน No หนึ่งตัวต่อไปนะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสามารถเจอตัวบินแล้วน่าจะเอาอยู่หมดอะถ้าภาคพื้นไม่โดนรวบตายไปซะก่อน แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้ ผมแนะนำเป็นสร้างร่างโคลนแบบเพื่อน เพราะว่าสร้างร่างโคลนเนี่ยจะทำให้ตัวกันบินของเรามีเยอะ แล้วมีเยอะโอกาสการกันบินชนะเนี่ยมันจะสูงมากกว่านะ แล้วนอกจากนี้ Ranger ตัวนี้เป็นตัวกันบินตัวที่สองที่สามารถปลดล็อกพรสวรรค์ได้ ระหว่างการต่อสู้เนี่ยนะมีโอกาสสูงมากที่จะเพิ่มค่าความเสียหายในพื้นที่ของทักษะเนี่ยเพิ่มอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วิเมื่อโจมตีติด critical โอ้โห Ranger ตัวนี้มันคีอยู่แล้วอ่ะเพื่อน ผมว่าจี๊ดว่ะ แล้วนอกจากนี้นะยังให้อัตราการหลบ skill เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีกายอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้เรื่องว่ะเพื่อน Ranger ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นงบรถไถนะ ผมพูดตรงๆเลยว่าเล่นมันในร่าง Hyper Max เนี่ย มันก็กันบินผมว่าหวดหมดหวดหมดปาร์ตี้แล้วอ่ะเพื่อน แล้วส่วน Ranger ตัวต่อไปนะก็เป็นทางด้านแซลลี่เทียนไขสีน้ำเงิน Ranger ตัวนี้ผมอ่านความสามารถดูแล้วผมมองค่อนข้างโบมากนะ ผมขอข้ามไปละกัน แล้วส่วน Ranger ตัวต่อไปมูลข้าวเหนียวมะม่วงนะ เอ้าไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ มูลขี้เซาสลืมสลือโหดูวงการเกม LINE Rangers ตั้งชื่อดิเพื่อน มันตั้งชื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมตั้งชื่อ Ranger ให้เอาไหมเนี่ยดูดิ ไอ้เหลืองๆใต้ตีนมันอะยังไงก็ข้าวเหนียวมะม่วงวะเพื่อนเชื่อก่อนดิ โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไปดูเกียร์ละกันนะ เกียร์เนี่ยในตอนแรกผมตกใจคิดว่าเป็นเกียร์อัพธาตุมืดซะด้วยซ้ำไปนะ เกียร์อันแรกเกียร์ที่ห้อยม้าเซ็กทอล เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเป็นเกียร์ของสายไหวพริบและให้อัตราการเจาะทักษะถึง ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อื้อหืออย่างจี๊ด และนอกจากนี้เนี่ยยังให้อัตราการหลบ skill แล้วก็ลดแร่แล้วก็ยังทำให้ศัตรูชะงักเพิ่มอีก สองจุดห้า วิถึง สาม วินะ ผมเสียดายมากเลยว่า Ranger สายไหวพริบของทีมผมอ่ะมันยังไม่ค่อยมี Ranger ตัวไหนที่ทำให้ศัตรูชะงักได้ แล้วนอกจากนี้เนี่ยหมวกงูปีใหม่แส้มังกรข้าม โอ้เกียร์ตัวท็อปของวงการเกม LINE Rangers มาอีกแล้วว่ะเพื่อน โล่มังกรคามปีใหม่ สร้อยมังกรคามปีใหม่ โอ้โหแต่ละอัน ไอ้ก่อนจะรั่วโคตรดี แล้วก็ไม้ตีลูกขนไก่ปีใหม่นะเกียร์ชิ้นนี้ใครที่เล่น Ranger ตัวกระปะและยังไม่มีเกียร์โจมตีขี้แรงๆอ่ะโอ้โหเกียร์ชิ้นนี้โคตรจี๊ดแต่เพื่อน โอ้ผมว่าเกียร์รอบนี้ค่อนข้างดูดีนะ เจ็ดดาวมันยังเจ็ดดาวมันยังแลดูดีเลยอะแต่ว่ามันมาคู่กับคริสต์มาสไงเพื่อน แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ล่ำลั่นจนถึงกล่องการันตีเนี่ยจะได้เป็นเกียร์ของรอบนี้แทนนะ ตอนแรกผมคิดว่ากล่องการันตีมันจะไม่มาซะแล้ว แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมี Ranger ตัวบาวช้าง แล้วก็ Ranger ตัวแสงโสมที่เป็นคู่ combo ที่ค่อนข้างดุดันมากนะ แต่ผมว่าเก็บแค่แสงโสมตัวเดียวไปก่อนเพราะ meta ช้างในตอนนี้ ยังไม่ใช่ meta ของมันสักเท่าไหร่ และก็ตัวบินภูโอตัวนี้อย่าพลาดเลยเพื่อน ผมว่าต่อให้ตัวกันบินจะเก่งขนาดไหนนะ เจอแช่ โล่ลูกไฟผมว่าไปหมดตัวกันบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยใน patch นี้ผมยังให้ตัวบินเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าอยู่ แล้วเราจะรออะไรล่ะครับเพื่อนผมขอทำการใช้ตั๋วลำเปิดทางดูก่อนละกันนะสักห้าสิบใบ เพราะแผนของผมสุดท้ายเนี่ยผมก็จะต้องไปลั่น Ranger แสงมืดเก่าอยู่ดีนะ เปิด โอ้ยอมยิ้มกันโหลก ผมอยากได้ Ranger ตัวรอนน่ะ เปิด แต่ว่าไอรอนเนี่ยมันน่าจะมาประมาณกลางเดือนมั่งเพื่อน ขอตัวกันบินตัวใหม่หน่อย ผมจะได้เอามาลองให้กับทางบ้านได้ดูนะ อ้าว เปิดไม่ไปแล้วดิ เปิด โอ้ยดูยังของเล่น เปิด โอ้โหโปรกอล์ฟเคเอ็ม สงสัยต้องใช้รูบี้ลำเปิดทางแล้วว่ะเพื่อน ผมอยากจะเอา Ranger ตัวกันบินตัวใหม่มารีวิวให้กับทางบ้านได้ดูนะว่ามันกันบินได้จี๊ดมากขนาดไหน เพราะฉะนั้นนะตกให้ผมหน่อย เปิด โอ้ยคนนี้เล่นน้ำ เอาดีๆดิ เปิด โอ้ซารีเล่นน้ำแข็งว่ะ คือตู้มันยังค่อนข้างใหม่กิฟอยู่นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าวงการเกม LINE Rangers เนี่ยได้เอาตัวใส่ตู้ไปหรือยัง โอ้คนบินลูกโป่ง เอาดีๆดิเพื่อน เปิด เรียบร้อย รู้เรื่อง เดี๋ยวผมขอทำการลำเกียร์ละกันนะ ผมว่าเกียร์หน้าลำว่ะ ที่ห้อยม้าเซ็กทอลอ่ะ เพราะว่าให้ อัตราการเจาะทักษะสาย ไหวพริบอะผมกำลังคิดอยู่เลยว่าผมจะเอาไปใส่กับ Ranger ตัวไหนนะ เพราะในตอนเนี้ย Ranger สายไหวพริบตัวที่มันแบกทีมของผมอยู่อ่ะ มัน Ranger ทุกตัวของทีมผมในตอนนี้มันมีเจาะทักษะหมดแล้วอ่ะเพื่อน ผมว่ามันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับผมก็ได้นะเกียร์เดือนนี้ผมอาจจะต้องพิจารณาในการข้ามมันไป แต่ก็ยังคิดอยู่อีกทีอยู่ดีว่าเผื่ออนาคต collabo Ranger มา ที่มันเป็นสายไหวพริบแล้วมัน damage จัดจ้านเนี่ยมันอาจจะต้องใช้นะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมเนี่ยควรจะลั่นตัวกันบินสัก สองพัน ruby เดี๋ยวเรามารอดูเลยแล้วกันว่าวันนี้ ผมจะทำผลงานออกมาได้ดีขนาดไหน และจะได้ตัวใหม่มารีวิวให้กับทางบ้านได้ดูหรือเปล่า เปิด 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 โอ้ต่อไม้ เลือดน้ำแข็ง ฟองสบู่ นักโตขึ้น คือวงการเกม Ranger เนี่ยวันนี้ผมได้เลือดน้ำแข็งหลายตัวแล้วผมจะบอกเลยว่าบ้านผมเป็นเมืองร้อนมาก และก็ไม่เคยมีหิมะตกเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น วงการเกม Ranger ไม่ต้องส่งมันมาแล้วนะครับ ผมต้องการตัวกันบินตัวใหม่ เปิด เปิด มึงเป็นอะไรกับกูวะ มึงเอาอีกแล้วเหรอวะเพื่อน เปิด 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 โอ้โห โคตรหยาบ โอ้โหแชมเปญ รู้เรื่องว่าถ้ากูได้น้ำแข็งอีกทีนะเลื่อนน้ำแข็งอีกทีผมหยุดเลย เอางี้คลิปนี้ ถ้าได้เลื่อนน้ำแข็งอีกที เราพักผ่อน ผมบอกแค่นี้เลย ผมแม่งไม่ค่อยชอบหน้ามันเท่าไหร่เออเพื่อน เปิด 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 เฮ้ยพี่โก้ โอ้ ว่าแล้ว วงการเกม LINE Rangers เล่นกันแสบจัด ผมได้เลือดน้ำแข็งอีกแล้วนะ คงต้องพักผ่อนนะเพื่อนคลิปนี้ โอเคครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยการอัปเดตใหม่อะเพื่อนคือมันอัพ Ranger ที่ มีความสามารถพรสวรรค์เข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวผมต้องเปิดให้กับทางบ้านได้ดูก่อนเป็น Ranger แสงมืด ก็คือในตอนนี้เท่าที่ผมอ่านดูอ่ะมันอัพมาเป็น Ranger ตัว นี่ทหารเสือนี่มีพรสวรรค์แล้วนะ ระหว่างการต่อสู้เนี่ยจะลดระยะเวลาการรอทักษะหนึ่งวิ ระหว่างการต่อสู้เหรอ คือยังไงอ่ะเพื่อนแบบเวลาปล่อยมันไปในสนามแล้วมันจะค่อยๆลดลงทีละวิอะไรประมาณนี้เหรอครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่า Ranger ตัวเนี้ยผมมีมันตันด้วย เดี๋ยวคงต้องเดี๋ยวคงต้องลองกันดูอ่ะเพื่อน แล้วนอกจากนี้ Ranger ตัวต่อไปที่ผมเห็นว่าอัพพรสวรรค์มานะ เป็นเป็น Ranger ตัวเก่านะไอดอล Ranger ตัวนี้สามารถสร้างความเสียหายในพื้นที่เพิ่มอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่ เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ผมมองว่าค่อนข้างดี Ranger ตัวนี้เป็น Ranger ตัวเกลือของใครหลายคนแต่มันไม่ตกกับผมเลยดิเพื่อน มันก็เลยเป็นเรื่องไง โอเคครับ แล้วก็ Ranger ตัวอ่ะหมดแล้วแหละ น่าจะมีแค่สองตัวนะ ก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้ ผมไม่ได้ตัวนี้ว่ะ คือตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่าผมต้องหยุดเว้ย เพราะบอทแม่งปูมา โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับเพื่อน